สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับเป็นรายการฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นหัวตารางเตะตัดแต้มกันเองนะครับทางด้านแทร็ปซอนสเปอร์นะครับเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการเยือนของอิสตันบูลบูยูเช็คนะครับผมขอใช้ชื่อว่าบูยูเช็คนะผมถนัดชื่อนี้นะครับเพราะมีหลายชื่อมีทั้งบูยูเช็คบาซักเซฮีหรือบางคนก็เรียก BB นะครับแล้วแต่นะครับ สถิติ10 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับคู่นี้ออกเสมอเพียงแค่4ครั้งนะครับเจ้าบ้านเอาชนะได้ครั้งเดียวนะครับส่วนบูยูเช็คทีมเยือนเอาชนะไปถึง5ครั้งนะครับ <coughs> ลำดับในตารางคะแนนตุรกีซุปเปอร์ลีกตอนนี้นะครับพอดีเนี่ยเว็บไม่มีเดี๋ยวผมอ่านจากมือถือให้ฟังแล้วกันนะครับแทร็ปซอนสเปอร์เจ้าบ้านนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงของตารางนะครับอยู่อันดับที่1นะครับเตะ25 นัดมี52แต้มวันนี้ถ้าเบียดเอาชนะบูยูเช็คได้นะครับจะเป็น55แต้มก็จะเป็นจ่าฝูงโดยสมบูรณ์นะครับส่วนทีมเยือนนะครับอิสตันบูลบูยูเช็คนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับแต่25 นัดเท่ากันมี52แต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียของแทร็ปซอนสเปอร์นั้นดีกว่าเลยเป็นจ่าฝูงนะครับวันนี้บุกมาเยือนแทร็ปซอนสเปอร์นะครับถึงถิ่นนะครับถ้าเบียดมาเอาชนะได้นะครับก็จะเป็น55แต้มก็จะเป็นจ่าฝูงโดยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เป็นหัวตารางตัดแต้มกันเองนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเจ้าบ้านนะครับแทร็ปซอนสเปอร์ชนะ3เสมอ2นะครับยังคงไร้พ่ายแข็งแกร่งนะครับส่วนทีมเยือนบูยูเช็คนะครับอีสตันบูนะครับก็ชนะรวดทั้ง5นัดนะครับนี่ก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกันนะครับในด้านความพร้อมของทีมนะครับ แทร็ปซอนสเปอร์นะครับจะขาด2ผู้เล่นตัวหลักนะครับเป็นแข้งเลี่ยงคงค้านะครับแต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับบาดเจ็บอยู่นานแล้วส่วนบูยูเช็คนะครับจะขาดกองหลังตัวเก่งนะครับทำให้วันนี้ต้องปรับทัพนิดหน่อยแต่โดยรวมถือว่า full team ด้วยกันทั้งคู่นะครับสถานการณ์ของทั้ง2ทีมไม่ได้ไม่เกินไปแล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเป็นทีมอันดับ1อันดับ2เจอกันตัดแต้มกันเองนะครับฟอร์มที่ผ่านมาจากสถิติเนี่ยบูยูเช็คทีมเยือนทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนฟอร์มณปัจจุบันนะครับประมาทไม่ได้นะครับแทร็ปซอนสเปอร์นะครับงานเย่าเฝ้ารังนะครับ5นัดหลังสุดชนะรวดทั้ง5นัดเลยนะครับยิง16เสีย5เรียกได้ว่าไม่เจ๋งจริงพี่แกตบแหลกนะครับส่วนทีมเยือนนะครับ อิสตันบูลบูยูเช็คนะครับงานนอกบ้านค่อนข้างจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแกว่งๆนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ยิงได้6เสีย6นะครับเรียกได้ว่าเล่นนอกบ้านไม่ดุเท่าไหร่นะครับแต่เล่นในบ้านนี่ดุอย่างแน่นอนนะครับราคาในการลงทุนนะครับเปิดมาวันนี้เป็นแทร็ปซอนสเปอร์เป็นฝ่ายต่อเริ่มต่อเป็นราคาเสมอปอแล้วก็ครึ่งลูกนะครับราคาเนี่ยจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นบอลเบียดเบียดออก3หน้าไงถ้าใครตามตลอดผมจะรู้ว่าผมเนี่ยมักจะให้บอลรองเพราะว่ามันลุ้นได้2หน้ามันคุ้มเงินในการลงทุนกว่า แต่ด้วยบูยูเช็คแม้ว่าสถิติที่ผ่านมานะครับจะทำผลงานได้ดีแต่นั่นมันคืออดีตแต่ฟอร์มช่วงปัจจุบันนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มเยือนของอิสตันบูลบูยูเช็คไม่ค่อยดีนะครับผมก็เสี่ยงไม่ไหวนะครับแต่จะให้แทร็ปซอนสเปอร์ผมก็กลัวว่าจะเป็นบอลแบบว่าไม้เบื่อไม้เมาบอลแพ้ทางกันผมมองว่าคู่นี้ไปสกอร์สูงนี่กว่านะครับ safe กว่านะครับก็ฝากไว้นะครับใครยิงเข้าเราเฮนะครับสูงสัก 2.5/3 แล้วกันนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับ3ลูกกิน3ลูกกินครึ่ง4ลูกกินเต็มนะครับตึงๆคอหน่อยถ้าลูกแรกมาเร็วไหลแน่นอนนะครับฝากไว้พิจารณาประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับหลังจากกด Subscribe แล้วให้กดกระดิ่งเวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับก่อนจากกันขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์ก็มาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับสรุปนะครับแนะนำว่าแทร็ปซอนสเปอร์กับคู่อิสตันบูลบูยูเช็คนะครับไปที่สกอร์สูง 2.5/3 นะครับบอลเบียดเบียดนะครับต้องการประตูต้องการ3แต้มยิงกันแน่นอนนะครับ สกอร์ที่คาดถ้าเสมอผมคาดว่าจบ 2-2 แต่ถ้ามีผลแพ้ชนะผมว่าน่าจะอยู่ที่ 2-1 3-1 นะครับหรือ 3-2 ก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ฟันธงว่าใครชนะนะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีนะครับชอบก็ตามกันมาขัดใจอยากสวนก็สวนไม่ว่ากันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ